อันนี้คือเขาตายแล้วนะครับ FC อย่าดราม่านะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิต นะฮะ ของชาวบ้านคนอื่น พวกเราแค่ลองเฉยๆ 3 2 1 ฮึบสวยสวยสวย
เฮ้ยหลุด
หลุด
โอ้มันติดแล้วล่ะ ติดแล้วล่ะ
ดูเหยื่อดิ
มันติดแล้วล่ะ
ไอตัวนี้ทำไมมันเอายากเย็นเหลือเกิน
เก็บเลย
ฮะ
เก็บเลยมันวิ่งอยู่ในป่า ลอง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเช็ค
เอาอยู่
เอาดิดันดิดันดิดันดิ
อยู่แล้วเฮ้ยเข้าป่า
อยู่
จะสักเท่าไหร่เชียว กระโดด กระโดด
เล่น เฮ้ย ดีค่ะ
เหมือนงูเลย
แล้วหนูก็ต้องทำมันอ่ะ
สวัสดีครับ FC ออน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้อันนี้ทำอะไร
นี่คือเหยื่อของเราค่ะ
วันนี้เหรอ
ใช่
ใช้ปลาไหล
ใช่ค่ะ
ตกปลาอะไร
ตกปลาชะโด
โอ้โหลองตามล่าชะโดดูนะครับตรงนี้เราเคยตกได้ตัวหนึ่งเนาะพยายามมาหลายครั้งเหมือนกัน
ใช่ ตอนนั้นเราใช้ปลาดุกลูกปลาดุก
วันนี้ลองใช้ปลาไหล ปลาดุกตอนนั้นเนี่ยคือมันปัญหาคือพอเราเกี่ยวเนี่ยมันก็ว่ายดุกดิกดุกดิกเข้าไปในกอแล้วมันก็พันขาดนะ
แล้วมันก็ไปพัน ใช่ค่ะ
วันนี้เราใช้ปลาไหลหั่นท่อนไม่ให้มันว่ายไปไหน ให้มันนอนนิ่งๆรอปลามากินนะครับ ลองดูครับ อันนี้คือเขาตายแล้วนะครับ FC อย่าดราม่านะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิต นะฮะ ของชาวบ้านคนอื่น พวกเราแค่ลองเฉยๆ
รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงใช้ปลาไหลฮันทอน
ทำไมอ่ะ
ดูดิตัวนิดเดียวเลือดออกดีมากมันน่าจะขาว เต็มสูบ
โอเครู้ยังว่าทำไมปลาถึงเข้าเร็ว
รู้แล้ว
ถ้าอกไก่ยังต้องมีคนหมัก
อกหักก็ต้องมีคนใหม่
เลือดนั่นเลือดปลาใช่ไหม
แล้วพี่ต๋อง
ชัดเจนแล้ว
ของผมเองครับ เกาไม่อยู่
ผมว่าของผมแล้วแหละเริ่มเจ็บแล้ว เฟิร์สเอายางหน่อยยาง สวย
โอ้โหไม่น่าเบรกเลย
ที่เรือก็รอครับ เอาแล้วเอาแล้วสายวิ่งสายวิ่งขวดล้มหมิวติดไปก่อน ไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวไปแล้ว
อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ย
เอาเลยนะ
ฮะ
เอาเลยนะ
แล้วแต่เอาเร็วๆเดี๋ยวเข้าป่า วิ่งถอยหลังด้วยถอยหลังมาถอยหลังมาถอยเร็วนี่มา อยู่ปะวะ อยู่เปล่าแกถอยเร็ว จริงเหรอ เฮ้ย เดินเดินเดิน
ไม่อยู่อ่ะ
เมื่อกี้สายวิ่งแบบปุ๊ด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 เลย อาการเป็นไง
อะไรอุ้ย
เบ็ดยังแข็งเหมือนเดิม
แม่มันไม่ทะลุเหรอไม่
วัดไม่ทะลุนะ
โอเค
ยังตกได้ต่อ
เราต้องดันไปให้มันทะลุป่ะ
ดันให้มันทะลุแล้วติดกาดดีกว่า คือไอ้ปลาไหลอ่ะมันแข็งมากเลยเนาะ
เออ มันลื่นด้วยมัน
ปลาไหลจากอาจารย์หนูหรือเปล่า สวย มันอยู่ในนั้นแหละ
เมื่อกี้เบ็ดมันไม่ทะลุนะคะจังหวะที่หนูวัดมามันยังไม่ทะลุเหยื่อเลยแล้วเมื่อกี้ก็เลยเอาขึ้นมาแล้วก็ทำให้เบ็ดมันทะลุเหยื่อถ้ากินค่ะใช่ค่ะ
ทะลุมาเลย ไม่ต้องกลัวมันระแวง
ถ้ากินคราวเนี้ยรับรองอยู่แน่นอน ไม้แรกก็ดูเชิงเฉยไม้สองไม้สามอะ
ก็ดูเชิงต่อไป
<laughs>
มันต้องมีสักไม้แหละ ประเดิมสวยเลยนะเพราะว่าเราตีไม้เดียวแล้วก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะ
แล้วก็มีลาก
มีตัวเข้ามาทักทายครับ
มันต้องมีอีกสิ
เมื่อกี้มันยังไม่โดนเบ็ดพูดถึงมันอาจจะเอาอีกนะ
ใช่ค่ะ
A few moments later.
ขอเน้นๆ
คันเดิมเลยครับคันเดิมเลยครับ
เฮ้ยแต่มันไม่เงยแล้วอะ
กดล้มสวย
ไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปแล้วไปแล้ว
1 2 3 4
เก็บสายก่อนวัดนะ 3 2 1 ฮึบ สวยสวยสวย
เฮ้ยหลุด
หลุด
โอ้มันติดแล้วนะ ตึงแล้วนะ
ดูเหยื่อดิ
มันตึงแล้วนะ
ไอตัวนี้ทำไมมันเอายากเย็นเหลือเกิน ตอนแรกอะเหยื่อมันน่าจะอยู่ในปากแหละแต่มันไม่เข้าหรือมันยังไงไหน เนี่ย มันเหนียวไปเหรอเหยื่อ
แสบจากแร้มันแล้วนะ
<laughs> คือตอนนี้เราตีโจแตกแล้วคือปลามันกินแล้วอยู่ที่การวัดแค่นั้นเอง
เมื่อกี้คือมันโค้งอะนะคานคือแบบปลาอยู่อะนะ
แต่มันไม่ทะลุเข้าเหงือก ทำไป
ออกข้างนอกเกิน คันเดิมด้วยนะ มันน่าโดนอ่ะ นี่ค่ะระหว่างรอปลาชะโดกินเหยื่อนะคะเรามาตกปลาหมอเล่นกัน เมื่อกี้มีปลาขึ้นอยู่ อุ้ยนี่ไง โดน อุ้ยสวยๆด้วย นี่ค่ะปลาหมอในร่องน้ำนะคะพอดีว่าหนูติดไฮเกตมาบนรถก็เลยลองเอามาผสมตกดู สวยๆมาก ม้วนตับเลย แล้วต่อแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบเยอะๆเลย ไปแล้ว นี่ไง โอ้โห ดูสิ
ไม้ ไฮเกรดล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะนี่แล้วเราไม่ได้เอาถังผสมเหยื่อด้วยผสมใส่ถุง วันไหนไม่พร้อมเนี่ยมักจะได้แบบ ของดีๆ นี่ไงโอ้ย นี่ นี่ค่ะใช้สวยๆ อืม ปลาอะไรเนี่ยอ่ะปลาหมอ
วิ่งไหม คราวนี้มีโอกาสครับเซตเหยื่อใหม่แล้วครับ
วิ่งอยู่
นานมากครับอันนี้
เอาไงพี่เอาไหม เก็บเลย
ฮะ
เก็บเลยมันวิ่งอยู่ในป่า ลองพี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเช็ค
อยู่
เอาดิดัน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 
อยู่แล้วเฮ้ยเข้าป่า เข้าป่าเข้าป่า
เข้ามา
เข้าป่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเฟิร์ส
เฮ้ย ดันดิดันดิดัน
รู้แล้วเดือดตึงอยู่เนี่ยอุ้ยกระโดด
โอ้ ยเต็มตัวเลย อยู่
สักเท่าไหร่เชียว กระโดด กระโดด
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้ย เอ๊ะ โอ้ แต่ตัวมันเป็นไอ้เนี่ยอุ้ยมีตัวติดตัวมันด้วยอ่ะ
อะไร
เห็นปะเนี่ย นี่อะไรละ ปิงเหรอ
โอ้ย เนี่ย มันคือตัวอะไรอะขาวๆเนี่ย
เนี่ยมันคือกระดึบด้วยอ่ะ
FC มันขยับได้ด้วยครับ
เห็นปะ
มันคืออะไรอ่ะ
เพี้ยเหรอไอ้แพลงต้อนเหรอเชื่อเลย
มันน่าจะอยู่ในป่าไหมแล้วมันออกมาเนี่ยเนาะ
เข้าเต็มเลยดูดิกัดจนสายสลิง
ไหน
โอ้
<laughs> โอ้กินเข้าไปถูกต้องเลยครับเข้าปาก นะเดี๋ยวต้องใช้ gripper จับนะ ตัวนี้น่าจะมีโอกาส3 โลไหม
ค่ะน่าถึง
เนาะ เมื่อกี้ใช้เทคนิคอะไร
ที่ตามใช้
<laughs>
ดูดิส่งไปอันเนี้ย เข้าไปลึกเลย
แรงดีมากครับ กระโดดสู้สุดยอดครับมันมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่า แต่วันนี้กิน3 รอบครับ กินอยู่จุดเดียวครับคันเดียวด้วยซ้ำฮะ คันทางขวาสุดทั้ง3 รอบเลย ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า
<laughs> ได้ปลาช่อนเฉยเลย
ปลาช่อนกินไฮเกรดใช่ไหม ปล่อยนอน
เปิดในบ่อ วันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะคะ
กับปลาหมอใช่ไหม
<laughs> ชะโดด้วย
อ๋อจะโดด้วย
ครั้งก่อนๆมาคือได้แต่ลากไงแต่ครั้งนี้คือโอกาสกินต้อง3ได้มา1 ก็ถือว่าผ่านอยู่ค่ะ
โอ้โห ผ่านอยู่
ผ่านอยู่
พูดมาได้
ถ้าเราไม่ได้เลยปุ๊บ FC ก็ไม่ได้อีกแหละ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันด้วยแหละเนาะ
ใช่เพราะว่า กินครั้งแรกครั้งสองอ่ะมันยังไม่โดนตัวเบ็ดไง
เพราะมันกินคันเดียวกัน
ใช่พอครั้งสามมาบอกแล้วให้โอกาสให้ไม่กี่รอบแต่พี่ตั้มวัดไง
<laughs> โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้มาหาผลงานกันต่อนะครับน่าจะมีอะไรให้ตามหาเยอะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เก็บเบ็ด
เอาจริงแล้วแบบเทพปลาหมอ